หลังจากขึ้นภาษีตอบโต้กันไปมาหลายเดือน ตอนนี้สีจิ้นผิงกับโดนัลด์ทรัมป์เขาได้ยกหูโทรศัพท์คุยกันแล้วครับ ซึ่งประธานาธิบดีจีนก็ออกมายืนยันตามที่คนจากฝั่งรัฐบาลเองได้เคยออกมาพูดก่อนหน้านี้ในหลาย ๆ ครั้งแล้วว่า การเจรจาและความร่วมมือระหว่างกันนั้นเป็นเพียงแค่ทางออกเดียว ที่จะยุติสงครามการค้ารวมไปถึงปัญหาต่างๆ ที่ตามออกมานะครับ อย่างการแบนนักศึกษาจีนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับพรรคคอมมิวนิสต์ในมหาวิทยาลัยไอวี่ลีกของสหรัฐ บทสนทนาที่เกิดขึ้นนั้นสีจิ้นผิงกล่าวว่าทั้งสองฝ่ายต้องใช้กลไกหารือทางเศรษฐกิจและการค้าที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด บนหลักของความเท่าเทียมและเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งสีจิ้นผิงก็ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐเนี่ยยกเลิกมาตรการทั้งหมดที่เป็นเชิงลบต่อจีนนะครับ และเสนอให้ทั้งสองฝ่ายยกระดับการสื่อสารในมิติต่างๆ ให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในมิติของการต่างประเทศ การทหาร และการบังคับใช้กฎหมายเพื่อสร้างฉันทามติ แก้ไขความเข้าใจผิดทั้งสองฝ่าย ส่วนทางฝั่งโดนัลด์ทรัมป์อันนี้ทางสื่อจีนออกมารายงานว่าท่าทีของประธานาธิบดีสหรัฐ แสดงถึงความเคารพนับถือสีจิ้นผิงมาก และบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนมีความสำคัญ แต่ที่น่าจับตาก็คือทรัมป์เขาออกมายืนยันว่าสหรัฐจะยึดมั่นในนโยบายจีนเดียวหรือ One China เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าที่ผ่านมาสหรัฐไม่ค่อยจะซื้อหลักการนี้ของจีนสักเท่าไหร่ แต่ที่ล่าสุดเนี่ยก็มีเรื่องที่น่าตกใจอีกเหมือนกันนะครับ ก็คือทรัมป์เขาออกมาบอกว่าเขายินดีต้อนรับนักศึกษาจีนให้เดินทางกลับเข้ามาเรียนในสหรัฐอีกครั้ง ทั้งๆที่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ทำเนียบขาวเพิ่งจะบีบให้มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแบนนักศึกษาจีนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับพรรคคอมมิวนิสต์ไปหมาดๆก็ต้องจับตาดูความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต่อไปนะครับว่าจะลงเอยกันแบบไหน เพราะว่าเอาเข้าจริงถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 2024 ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเข้าพิธีสาบานตนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนมกราคมปีนี้ สิ่งที่สีจิ้นผิงกับทรัมป์เนี่ยเขาเคยได้พูดคุยกันนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยินดีที่จะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่เป็นมิตรต่อกัน แต่ก็นั่นแหละครับ อย่างที่เราเห็นในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่จีนและสหรัฐได้พูดคุยกันเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ